นี่คือเหมือนกับไปทำโฆษณาเลยนะที่แบบมีน้ำพรมเนี่ยแบบเป๊ปซี่เหรอพี่เนี่ยมีน้ำพรมนี่คือไม่ฝนตกเลยพี่ <laughs> ฝนตกอยู่ ใหญ่ไม่ไหว อืม มันฟอร์มสวยอยู่แล้วนะพี่เนาะ ถ้ามาจากสวนสวนเดียวกันนะพี่ใช่ไหม ชมพูลงก้านอ๋อบาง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 ก้านก็กลายแล้วนะพี่เหนา
ใช่
ถูกไหม เนี่ยบางก้านก็กลายแล้ว มันใหญ่จังอะพี่
<laughs> เนี่ยแหละของครูเขาแล้ว
อืม แต่เราก็มาฟูมฟักกันนะพี่เนาะ
ใช่
อืมเปิดยังไงพี่อันเนี้ย
อันนี้ ก็ตั้งไว้ทั้งสองหมื่นกว่าบาท
เนาะเผื่อใครสนใจนะพี่ก็เปิดไว้ก่อนใครสนใจก็ทักมาพี่เหนา เพราะเพราะชมชมพูแล้วก็ไอไอกระจายนี่คือกระจายหมดแล้วนะพี่
ลายลายสวยแน่ๆนะ
สวยเลยพี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาดูเนี่ยถ้าเกิด top top view นี่คือเป็นแบบเป็นเป็นวงกลมเลยนะพี่เนี่ย วงกลมสวยเลย นี่ที่ผมเห็นแล้วใหญ่สุดเลย
ใช่สำริดเนี่ยอันนี้ใหญ่แน่
อืม ใหญ่สุด
ลอง <laughs> ลองดู โอ้โหสำริดอะไรใหญ่อะ
เคยเคยเห็นที่ใหญ่จะมีอีกร้านหนึ่งที่อยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าอันนี้นี่คือน่าจะเป็นต้นใหญ่สุดเฮ้ยกอสวยพี่ กอสวย
โอ้โหกี่ลูกกี่นอน
เออ <laughs> โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีดอกมีดอกด้วย อืม สวยนี่คือถ้าแยกนี่คือโอ้อย่าแยกเลยอย่างนี้สวยดีกว่านี่ <laughs> อย่าแยกเลย
ถ้าแยกแล้วมันดอก
อืม ใบใบใหญ่มากอ่ะใหญ่มาก
ตอนนี้ก็ตั้งไว้สองหมื่นกว่าบาท
เท่าไหร่นะพี่เหนา
สองหมื่นสองหมื่น
อืมลายสวยแล้วนั้น
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมมันใหญ่จังอันนี้กี่ปีไม่รู้พี่กี่ปีครับเนี่ย
เออสำริดสำริดอะมันสองสามปีขึ้นนะครับ
น่าจะ มันมันน่าจะต้องนานอยู่แล้วสำลีมันมันเลี้ยงยากอะพี่ใช่ไหมโตยาก
ใช่ครับ เนี่ยเนี่ยปีกว่าแค่นี้แหละ
อืม
เนี่ย
สองปีนะพี่
เป็นกระถางจีนนำเข้า
แค่กระถางผมว่าก็
เป็นดินเผานะ
อืม
เป็นดินเผานะ
ดินเผาแต่ทำไมทำลายผิวสวยจังอะพี่
ใช่ครับเป็นดินเผา
สั่งทำป่ะพี่เนี่ยใช่ไหม
ดินเผานำเข้าจากประเทศจีน
อืมอันนี้เป็นบอนไซต้นต้นอะไรพี่
ต้นสนจูนิเปอร์
สนจูนิเฟอร์
อ่าจูนิเปอร์สนเลื้อยแคระ แต่อายุเป็นสิบกว่าปีครับ
ใหญ่เลยนะ อืม ดูลายข้างในผมว่าสวยนะ เอ๊ะมันเป็นสีนี้เลยป่ะพี่ เปลือกเปลือกมาสีนี้อยู่แล้วเหรอพี่
เปลือกสีน้ำตาลแต่ตรงนั้นเราแกะเป็นซาก
สิบกว่าปีใช่ไหมพี่
ใช่ สนย้อย
เออเป็นทรงย้อยด้วยเหรอพี่แต่ว่าแบบคือคือคือใบแน่นหมดเลยนะ
ใช่ครับ ตัวนี้
กิ่งสวยเพราะดูไกลๆนี่พุ่มสวยมากเลยนะพี่
ทีนี้ ใช่เรากระชับเข้าไปกระชับเข้าไปเพื่อเอาส่วนแค่นี้
อืมอืมแล้วมันแน่นเลยไงพี่ใช่มันแน่นเลย
ส่วนอื่นเราก็ตัดทิ้งไป
ครับ
เอาทำเป็นซาก
ยังไงพี่ราคาประมาณไหนนะ
ตัวนี้สองหมื่นสองหมื่นสาม
ได้เลยนะเพราะต้นใหญ่มากเลยนะพี่
เทียนทะเลเป็นไม้
ชื่ออะไรนะพี่เทียนทะเลอย่างนี้เหรอ
เทียนทะเลเป็นไม้อนุรักษ์แต่ตัวนี้เป็นเพาะเม็ดให้อายุ
เพาะเมล็ดเหรอพี่
ใช่ครับถ้าก่อหินนี่มาก็อายุ เอ่อเป็นสิบปีเหมือนกันครับกว่าจะได้อย่างนี้
อันนี้คือรากก่อหิน
ใช่เขาเรียกบอนไซก่อหิน
แล้วมันขึ้นไปสูงเลยขนาดนี้วะพี่
บอนไซก่อหิน ก็เวลารัดเขาก็รัดนี่เลยแล้วก็เขาก็รัดเต็มนี่หินแน่น
อืม ทรงจีนเลยนะพี่
ใช่ตรงนี้เป็น
ทรงจีนจีนเลยอ่ะ
คือเป็นเทียนทะเลเพาะเมล็ด
อืม
เพราะเทียนทะเลเป็น King of Bonsai อยู่แล้วครับ
King of Bonsai ใช่ไหมพี่
ใช่
แต่ฟอร์มโดยรวมผมว่าสวยแล้วนะพี่
ตอนนี้อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เกาะเกาะก็เกาะสวย
ด้วยหิน
ราคายังไงพี่
ต้ององค์ประกอบ
เปิดยังไงครับพี่
ตัวนี้เอ่อสองหมื่นห้าพัน
อ๋อวันนี้ก็คือไม่ไม่ไม่แรงไม่แรงสักตัวเลย อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่นะพี่เทียนทะเลตัวนี้
อันนี้สิบกว่าปีครับเป็นสิบสิบปีครับสิบปีแน่นอนเพราะเพราะว่าเพาะเมล็ด
สิบกว่าปีขึ้นหมดเลยเนาะ โอ้
ถ้าไม่เพาะเมล็ดจะก่อไม่ได้เทียนน่ะ
อืมอืม
ต้องเพาะมาตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยแล้วก็เลี้ยงฝังดินมา
ปึ๊บ boxwood ก็คือเป็น wood แบบกล่องใช่ไหมพี่ โอ้
วูดไม้ดิวูดไม้
texture ครับ กล่องไม้อะพี่
ใช่
นี่คือเหมือนเหมือนกับเป็นเป็นทรงไม้ไม้ใหญ่เลยนะพี่
ใช่ texture เขา texture ตัว
อืม
อ่า
ราคาตามป้ายเลยพันหกหมากเล็กหมากน้อยนี่คือชื่อมันเลยใช่ไหมพี่
ใช่หรือมั่งคั่งมั่งคั่งหรือหมากเล็กหมากน้อย
แล้วก็เป็นบอนไซก่อหินเหมือนกัน
ใช่ครับตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ใช้เวลาครับเป็นสิบปีเหมือนกันกว่าจะต่อได้ขนาดเนี้ย
โอ้ อันนี้นี่คือเนื้อฝังเข้าไปในหิน
ใช่ครับนานครับพวกนี้
<laughs> เมล็ดเหรอพี่ใช่ไหม
ยิ่งยิ่งพวกเนี้ยทำนานมาก
อืม สวย เอ๊ะไอไอตัวไอตัวไอตัวต้นนี่มันคือมันมันมันอ้วนเหมือนไม้จริงเลยนะพี่
ใช่ครับก็เนี่ยทำตำแหน่งกิ่งหนึ่งสองไล่สลับไปแล้วก็เกาะพวกนี้ใช้เวลานาน
อืม แล้วคือแบบ ไล่ไล่ไล่อ่อนอ่อนมาเลยโอ้อันนี้สวยว่ะ
ใช่ใช้เวลานานใช้เวลานาน
เอ๊ะผมว่าใบมันสวยว่ะพี่ ใบมันหยักๆสวยดีว่ะ
นี่ริดเราริดใบแล้วเราก็ปลดลวดออกเพื่อเพื่อให้เขาอิสระแล้วไม่ต้องเข้าลวดแล้ว
นี่คือถือว่าเป็นชั้นเป็นแพหนึ่ง
อืม
สองขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยนะพี่
ใช่โอ้เดี๋ยวใบก็จะเต็มกว่านี้ตอนนี้เราริดใบเพื่อสร้างใบใหม่
โอ้ดูดูเต็มเต็มนี่คือสวยเลยนะ ราคายังไงครับพี่เหนา
ตอนนี้เอ่อหมื่นแปด
โอ้ ราคาวันนี้ไม่แรงเลย
ไม่แรงไม่แรงเพราะใหญ่
เกาะเกาะคุมสองหมื่นตลอดเลยนะพี่
ใช่
เออทางที่ต้นใหญ่ อันนี้ก็เป็นสิบปีเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
บอนไซเบสิกเฉพาะชื่อร้านนะพี่ search เฟซบุ๊กไม่มีนะพี่ถูกไหม สามารถโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยศูนย์เก้าสี่เก้าหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสามห้าหรือไลน์ไลน์ก็สะดวกถูกไหมพี่
ใช่
ไลน์เพื่อจะได้ขอขอรูป หรือจะมาหน้าร้านก็มาที่โครงการสิบซอยยี่สิบเนี่ยพี่
ใช่ครับ
โครงการสิบซอยยี่สิบก็จะเจอร้านอย่างนี้เลย
อ่า
มีทั้งบอนไซและเสน่ห์จันทร์ถูกไหมพี่
ใช่หน้าร้าน
ก็มาสอบถามกันก่อนได้นะพี่ สอบถามกันก่อนขอรูปกันก่อน
ตัวนี้